สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันประจำวันที่ 1 เมษายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะการค้นหาผู้ประสบภัยจากเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งก่อสร้างโดยบริษัท China Railway Number 10 ถล่มหลังเกิดแผ่นดินไหวเข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะคะขณะนี้ทีมค้นหาและวิศวกรกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการขุดเพื่อเปิดพื้นที่และหลังจากกระทรวงอุตสาหกรรมของไทยเก็บตัวอย่างเหล็กที่ใช้ในการก่อสร้างไปตรวจสอบก็พบว่ามีปัญหาจริง
ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มในกรุงเทพเข้าสู่วันที่ 5 แล้วหลังผ่าน 72 ชั่วโมงทองในการช่วยเหลือบรรยากาศในที่เกิดเหตุก็เกิดความตึงเครียดมากขึ้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งข้อสงสัยว่าการก่อสร้างตึกใช้เหล็กไม่ได้มาตรฐานเมื่อวันที่ 30 มีนาคมได้นำทีมเก็บตัวอย่างเศษซากอาคารไปตรวจสอบสุดท้ายรัฐบาลได้ข้อสรุปว่าเหล็กมีปัญหา
สั่นสะเทือนทั่วกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็มีอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่หลายแห่งเหตุใดนะคะจึงมีแค่ตึกนี้ตึกเดียวจุดนี้จุดเดียวที่เกิดพังถล่มลงมาค่ะแล้วก็สร้างความเสียหายความสูญเสียได้อย่างมหาศาลขนาดนี้ตรงนี้สื่อไทยก็มีการติดตามอยู่นะคะว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากอะไรก็แต่ละหน่วยงานก็ได้มีการออกมาแถลงเบื้องต้นอยู่แล้วค่ะแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะสรุปสาเหตุได้แน่ชัดค่ะ
จากข้อมูลที่เปิดเผยสาธารณะของบริษัท China Railway นอกจากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแล้วยังรับเหมาโครงการก่อสร้างหอพักมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและโครงการรถไฟความเร็วสูงจีนไทยระยะที่ 1 กระทรวงพาณิชย์ของไทยได้สั่งการให้ตรวจสอบบริษัทที่ทุนจีนถือหุ้นอยู่ 49% แห่งนี้อย่างละเอียดแล้ว
而在昨天呢，其实泰国的钢铁协会呢也调查了其中28条钢筋，有发现13条竟然是通通不合格。
แม้ว่าการพังถล่มของอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินอาจเกิดจากหลายสาเหตุแต่สมาคมเหล็กแห่งประเทศไทยได้นำเหล็กจำนวน 28 เส้นไปตรวจสอบพบว่ามี 13 เส้นไม่ได้มาตรฐานและทั้งหมดมาจากโรงงานที่ถูกสั่งปิดตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วรัฐบาลไทยระบุว่าจะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและหาผู้รับผิดชอบต่อไป
ไปต่อกันที่สถานการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาจนถึงเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 2,065 ราย บาดเจ็บกว่า 3,900 คน และสูญหายเกิน 270 คน อาคารหลายหลังพังถล่มขณะที่การช่วยเหลือล่าช้าทำให้ซากปรักหักพังเริ่มส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง หลายคนทนรอการช่วยเหลือจากรัฐบาลไม่ไหวเช่ารถขุดหาผู้รอดชีวิตเองด้วยความหวังอันริบหรี่ขณะที่รัฐบาลทหารเมียนมาประกาศไว้ทุกทั่วประเทศ 1 สัปดาห์
ชายผู้นี้ติดอยู่ใต้กองซากปรักหักพังในกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเมียนมาโบกมือทักทายกล้องเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบใช้ท่อส่งน้ำให้เขาดื่มเพื่อประทังชีวิตชายวัย 24 ปีผู้นี้หลบอยู่ใต้เตียงจึงทำให้รอดชีวิตมาได้ทีมกู้ภัยจากสิงคโปร์และเมียนมาใช้เวลาทั้งวันจึงช่วยเขาออกมาได้สำเร็จ ผู้รอดชีวิตอีกคนคลานออกมาจากร้านอาหารที่พังถล่มในวันที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว เดิมทีเขาอยากจะช่วยพนักงานออกไปด้วย แต่ในตอนนั้นเขากับอีก 4 คนติดอยู่ในซากปรักหักพังนานหลายชั่วโมง ต่อมาพบว่าพนักงาน 3 รายเสียชีวิต ร่างของหนึ่งในผู้เสียชีวิตยังคงติดอยู่ข้างใน เขารู้สึกเหมือนถูกทางการทอดทิ้ง
လက်လေးပဲပြလာဖြစ်မယ်ဆိုင်ကလေးအဲ့လိုဆွဲထုတ်ရင်းနဲ့လူထွက်ချုပ်။
ขณะนี้เข้าสู่ช่วงที่ร้อนที่สุดของปี อุณหภูมิใกล้แตะ 40 องศาเซลเซียส Aftershock ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ชาวบ้านไม่กล้าอยู่ในอาคาร บางซากปรักหักพังมีคราบเลือด กลิ่นเหม็นฟุ้งลอยมา คาดว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมากติดอยู่ข้างใน โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่ประสบภัยพบอุปกรณ์การเรียนและกระเป๋าของนักเรียนประมาณ 15 คนกระจัดกระจายอยู่ในซากปรักหักพัง ผู้ปกครองรายหนึ่งกล่าวด้วยความเศร้าเสียใจว่าพบศพเด็กแล้วอย่างน้อยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ องค์กรบรรเทาทุกข์เตือนว่าเมียนมากำลังเผชิญวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่เลวร้ายลง โรงพยาบาลหลายแห่งเสียหายอย่างหนัก ทรัพยากรทางการแพทย์ขาดแคลนอย่างรุนแรง
အဲကျွန်တော်တို့ဒီကားရင်စုစုပေါင်းခန့်မှန်းခြေကလောင်းရှိဘူးလို့ကျွန်တော်80 80လောက်တော့ရှိပြီကျွန်တော်တို့ဈေးကလုံညာလေ။
รัฐบาลทหารเมียนมาประกาศให้มีการไว้อาลัยทั่วประเทศเป็นเวลา 1 สัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 31 มีนาคม แต่สิ่งที่ประชาชนต้องการมากกว่าคือการช่วยชีวิตผู้ประสบภัย รัฐบาลทหารเปิดฉากสงครามกลางเมืองในปีพุทธศักราช 2564 และในช่วง 2 วันแรกของการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่กองทัพยังคงทิ้งระเบิดโจมตีหมู่บ้านของกองกำลังต่อต้าน ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ของผู้คนที่ไร้ที่อยู่อาศัยจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในรอบ100 ปี
เช้าวันนี้กองบัญชาการยุทธภูมิตะวันออกของกองทัพจีน ประกาศซ้อมรบร่วมหลายทิศทางใกล้เกาะไต้หวัน โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าพร้อมส่งเรือรบ 19 ลำเข้าช่องแคบไต้หวัน โดยอ้างว่าเป็นปฏิบัติการเพื่อยับยั้งแนวคิดแยกตัวเป็นเอกราช ด้านประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อได้สั่งกองทัพไต้หวันเตรียมรับมือทันที
เรือบรรทุกเครื่องบินซานตงของจีนพร้อมกับเรือรบอีกลำหนึ่งปรากฏตัวที่ช่องแคบไต้หวันอย่างโจ่งแจ้ง เรือรบจีนลุกล้ำเข้าสู่เขตน่านน้ำ 24 ไมล์ทะเลของไต้หวัน ส่งผลให้ความตึงเครียดบริเวณสองฝั่งช่องแคบเพิ่มสูงขึ้น ไต้หวันได้ส่งเรือรบ2ลำออกไปจับตาดูอย่างใกล้ชิด ทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากัน เครื่องบินรบ RF-16 ของไต้หวันคอยเฝ้าระวังเรือสนับสนุนการรบเร็ว 901 ของจีน เช้าตรู่วันนี้กองบัญชาการยุทธภูมิตะวันออกของพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเป็นหน่วยหลักในสงครามต่อต้านไต้หวัน ประกาศฝึกซ้อมรบร่วมระหว่างกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศต่อไต้หวันโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า และได้ส่งเรือรบและเครื่องบินรบจำนวนมากเข้าใกล้ไต้หวันจากหลายทิศทาง เพื่อฝึกซ้อมการลาดตระเวนเตรียมพร้อมรบทางทะเลและทางอากาศ การเข้าควบคุมพื้นที่ทั้งหมดโจมตีทางทะเลและทางบก โดยมีจุดประสงค์เพื่อขัดขวางการประกาศอิสรภาพของไต้หวัน กระทรวงกลาโหมของไต้หวันระบุว่ามีเรือรบจีน 19 ลำเข้าสู่ช่องแคบไต้หวัน กองทัพไต้หวันได้จัดตั้งศูนย์รับมือฉุกเฉินเพื่อรับมือสถานการณ์แล้ว
山东号的在我们东南的这边的动态，我们会有充分的掌握加以预应。
จีนยังเปิดเผยว่ากองทัพจีนใช้ดาวเทียมล็อกเป้าหมายไปที่ไต้หวันจำลองการยิงขีปนาวุธโจมตีเกาะไต้หวันภาพกรุงไทเปปรากฏบนจอการแสดงผลเป็นครั้งแรกและจีนยังเผยแพร่ภาพโฆษณาชวนเชื่อเพื่อเสียดสียุทธศาสตร์ความมั่นคง 17 ประการของประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อขณะที่กองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศของไต้หวันเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่อยู่ที่แนวหน้าของช่องแคบไต้หวันแสดงความมุ่งมั่นในการปกป้องมาตุภูมิของตน
ในเฉินหัวหน้าขบวนการค้ามนุษย์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลักลอบขนคนเข้าเมืองหลายคดีและทำให้ชาวเวียดนาม 3 คนจมน้ำเสียชีวิตถูกเจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งจับกุมตัวได้เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วล่าสุดถูกศาลชั้นต้นเกาสงพิพากษาจำคุก 9 ปี 4 เดือน เจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งสกัดเรือบรรทุกสินค้าตรวจพบชาวเวียดนาม 15 คนภายในเรือสืบสวนพบว่าเรือลำดังกล่าวเป็นเรือลักลอบขนคนเข้าเมืองซึ่งเคยถูกสกัดในน่านน้ำทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วต่อมาในเดือนเมษายนปีเดียวกันเจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งจับกุมนายเฉินหัวหน้าขบวนการค้ามนุษย์ได้ที่เมืองซินจูเขาเป็นผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลักลอบเข้าเมืองหลายคดีทั้งนี้นายเฉินยังเป็นผู้บงการคดีลักลอบขนคนเข้าเมืองในปี 2561 ซึ่งส่งผลให้ชาวเวียดนาม 3 รายจมน้ำเสียชีวิตในเมืองไถตงศาลชั้นต้นจึงพิพากษาจำคุก 9 ปี 4 เดือน หลังหยายาคู่สมรสชาวจีนถูกส่งตัวกลับประเทศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วล่าสุดเสี่ยวเวยและเอินชีคู่สมรสชาวจีนอีก2รายที่เคยถ่ายคลิปสนับสนุนการรวมชาติด้วยกำลังทหารก็ถูกสั่งให้ออกนอกประเทศเช่นกันโดยเอินชีเดินทางออกจากไต้หวันตามกำหนดขณะที่เช้าวันนี้เสี่ยวเวยไปรายงานตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก่อนที่ประชุมจะมีมติส่งตัวเธอออกนอกประเทศในช่วงบ่าย เอินชีเน็ตไอดอลสาวคู่สมรสชาวจีนที่เคยถ่ายคลิปสนับสนุนการรวมชาติด้วยกำลังทหารจนถูกเพิกถอนใบอนุญาตพำนักได้เดินทางออกจากไต้หวันแล้วเมื่อวานนี้ขณะที่เฉียวเวยคู่สมรสชาวจีนอีกคนไม่ได้ออกนอกประเทศภายในเวลาที่กำหนดแต่ช่วงเช้าวันนี้ได้ไปรายงานตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเขตนิวไทเปหลังการประชุมพิจารณาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมีมติให้ส่งตัวเธอออกนอกประเทศในช่วงบ่ายดังคณะกรรมการกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ระบุว่าเคารพการดำเนินงานของหน่วยงานตามกฎหมายแต่ขอให้ชาวไต้หวันเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่รวมถึงคู่สมรสชาวจีนรายอื่นๆด้วย พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ